เชื่อแต่ตัวเลขจากข้าราชการทำเกษตรกรเดือดร้อนอันนี้เป็นรายงานข่าวจากเพจคุณสรยุทธ์ นะครับ นะครับเนี่ยครับเพราะว่า เพื่อไทยเนี่ยคะแนนเสียงเข้ามาจากชาวบ้านมาจากเกษตรกรเพราะฉะนั้นเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมันเรื่องสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ นะครับกระทรวงพาณิชย์นี่ต้องดูเรื่องสินค้าเกษตรนะครับถ้าราคาถูกชาวบ้านก็อยู่ไม่ไหวนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราคาข้าวของแพง อันเนี้ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของเพื่อไทยเนี่ยต้องดูนะฮะข้าวของแพงนี่เรื่องใหญ่นะเพราะว่า ฐานเสียงเพื่อไทยในคนยากคนจนนะถ้าข้าวของแพงค่าแรงต่ำเนี่ยก็อยู่กันไม่ได้นะ อันนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็เรียนให้พี่น้องประชาชน นะครับ ได้ทราบได้อะไรกันนะครับนะฮะ นะครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องการบุกจับจีนเทาของตำรวจไทยรัฐบาลไทยตอนนี้ก็จะมีข่าวทุกวันฮะ จับจีนเทา <coughs> จีนเทาไทยเทาไทยเทาไม่ค่อยได้จับนะ จับจีนเทาจับไทยเทาด้วยนะ เห็นบอกมีการถอนเงินที่ 2,000 3,000 ล้านช่วงนี้อาจจะมีข่าวบ่อยเพราะมันใกล้อภิปรายไม่ไว้วางใจ ต้องสร้างผลงานต้องอะไรต่างๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็จะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่อง call center เรื่องสแกมเมอร์ <coughs> เรื่องรัฐบาลจีนเข้ามากำกับดูแลการแก้ปัญหาจีนเทานะครับ นะพวกเทาๆพวกนักพนันพวกอะไรต่างๆแถวแถวห้วยขวางอะไรเยอะแยะไปหมด นะครับเยอะ นะปัญหาพวกนี้มันเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยแถวห้วยขวางเนี่ยนะดูนะฮะทลายรังปวกบอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โอ้โหเต็มไปหมด เยอะแยะไปหมดนะครับมีแต่พวกทำผิดกฎหมายในประเทศไทยเยอะ นะครับเพราะนั้น นายกก็สั่งให้ผบ.ตร.นะประสานทั้งตำรวจจีนตำรวจต่างประเทศนะครับ ทุกวันนี้เต็มไปหมด นะ พวกเทาๆเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะฮะตอนนี้นะฮะ นะครับเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ เยอะแยะไปหมดต้องเร่งจับใครพบเห็นเบาะแสอะไรที่ดูแล้วมันดูแล้วน่าจะเป็นพวกที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าที่ของรัฐเพื่อดำเนินการนะครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับนี่อะไรเขาบอกเนี่ยนครบาลตีแตกบ่อนชาวจีน แก๊งมังกร ไหลซุกพื้นที่ห้วยขวางสุทธิสารรัชดาเต็มไปหมดนะครับตอนนี้นะเยอะแยะนะครับ เยอะแยะ นะครับแล้วก็เรื่องอิสราเอลแม่ฮ่องสอนอันนี้ก็มีชาวบ้านบางส่วนไม่พอใจชาวอิสราเอลบางคนไป บุกรุกเข้าไปในโรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างหรือมีปริมาณมากเกินไปก็ ปัญหาที่เกี่ยวกับต่างชาติในรัฐบาลไทยตำรวจไทยฝ่ายปกครองก็ต้องค่อยๆคุยนะครับบางทีเป็นปัญหาละเอียดอ่อนนะครับเรื่องชาวต่างชาติมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนอะไรปลายเปยอะไรเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะครับ ตำรวจแม่ฮ่องสอนเผยยังไม่พบโบสถ์ชาวอิสราเอลทำผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวก็ต้องระวังเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาอะไรขึ้นมาเยอะแยะ ประเทศเราเยอะแยะคนต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศเราก็เยอะ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ มีอะไรบ้างครับ ทั่วไทยฝนตกฟ้าคะนองนะครับนะครับตอนนะฝนตกฟ้าคะนองขับรถขับราก็ต้องระวังนะครับ ลมก็โชกแรงนะครับ นะครับว่ากันไป <coughs> นะครับมีอะไรบ้างที่น่า สนใจครับ จับบ่อนย่านห้วยขวางรวบนักพนัน31คนส่งดำเนินคดี ดูที่มันเป็นฟอกเงินได้ไหมถ้าเป็นเรื่องคดีการพนันก็ปรับ 2,000 นะครับ มันไม่มีใครกลัวนะครับปรับแค่ 2,000 นะ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ ครับมีอะไรบ้างนะวันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะดูข่าวก็ไปพื้นๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรบ้างนะครับ นอกนั้นก็เป็นข่าวทักษิณเข้าเฝ้ากษัตริย์บรูไนหารือร่วมนายกมาเลเซียคุยเมียนมาคอลเซ็นเตอร์คริปโต คุณทักษิณแกก็เป็นที่ปรึกษาของอะไรประธานอาเซียนแกก็มีเหตุเดินทางไปต่างประเทศได้นะครับ แกก็มีตำแหน่งอะไรของแกไปเรื่อยนะคุณทักษิณนะก็สามารถมีเหตุเดินทางไปต่างประเทศได้ ว่ากันไป นะครับว่ากันไปนะครับมีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องการชักชวนร่วมลงทุน นะครับนะ คำพิพากษาฎีกาที่ 1236/67 เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการชักชวนร่วมลงทุนคดีนี้ศาลพิพากษาว่า จำเลยหลอกลวงโจทก์ให้เอาเงินมาลงทุนบอกว่าจะได้ผลตอบแทนสูงกว่า15% ต่อปี นะครับนะก็เป็นคดีฉ้อโกงประชาชนจำเลยหลอกลวงโจทก์นะ ว่าเนี่ยให้เอาเงินมาลงทุนจะให้ผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ย15% ต่อปี นะครับพอลงทุนแล้วไม่ได้เงินก็เลยโดนฟ้องฉ้อโกงประชาชน จำเลยต่อสู้ว่าเอ้ย โจทก์เนี่ยเป็นนายทุนเงินกู้คิดดอกเบี้ยโหดเกินกว่า15% ต่อปีผิดกฎหมายห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา ตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพ.ศ. 2560 นะครับ นะศาลฎีกาวินิจฉัยว่า นะจำเลยหลอกลวงโจทก์ให้ลงทุนแล้วให้ผลประโยชน์ตอบแทนสูงๆเป็นเครื่องล่อใจ นะผลตอบแทนที่ว่านั้นโจทก์จะได้รับจากจำเลยเกิดจากผลกำไร นะครับนะตามที่จำเลยอวดอ้าง นะครับ นะครับ ดังนั้นโจทก์จึงเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับนี่ก็คือเพราะนั้นเนี่ยใครโดนหลอกร่วมลงทุนเนี่ย นะครับแล้วก็หลอกว่าเดี๋ยวจะให้ผลตอบแทน20% 30% ต่อวันต่อชั่วโมงเนี่ยเราก็หลงเชื่อนะก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ความโลภด้วยอะไรต่างก็ลงทุนไปพอลงทุนไปเรียบร้อยแล้ว นะจำเลยหัวหมอไปจ้างทนายมาสู้คดีก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้เรียกว่านายทุนเงินกู้นอกระบบคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราไม่ได้นะครับศาลไม่เชื่อนะครับ ไปต่อสู้แบบนั้นไม่ได้นะครับนะเพราะนั้นใครต่อสู้แบบนั้นเขาเรียกว่าหน้าด้าน นะครับหน้าด้านนะครับเพราะว่าคุณไปชวนเขาลงทุนแล้วคุณก็บอกว่าลงทุนเท่านี้ได้ผลตอบแทนเท่านี้ นะมากกว่า15% ต่อปี นะ พอถึงเวลาไม่ได้เอาเงินไปลงทุนหรอกเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวหรือทุจริตพอเขาดำเนินคดีฉ้อโกงก็ไปต่อสู้ว่า นะโจทก์เนี่ยนายทุนเงินกู้นอกระบบ ปล่อยเงินกู้เกินกว่า15% ต่อปีไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ใช่เรื่อง กู้ยืมจึงไม่อยู่ในกำหนดในข้อบังคับของกฎหมายห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นลูกหนี้ประเภทนี้อย่าหัวหมอนะครับนี่คำพิพากษาใหม่ล่าสุดนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 1236/67 นะครับแล้วคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยการโฆษณาหลอกลงทุนเนี่ย นะผู้เสียหายคนเดียวก็ฟ้องได้ เพราะสูญเสียทรัพย์สินไปนะครับในคำพิพากษาเนี่ยถือว่าเป็นผู้เสียหายตามวิอาญามาตรา 28 วงเล็บ 2 มีอำนาจในการฟ้องคดีเนี่ยลองไปดูฎีกานี้นะครับ 1236/67 อันนี้ก็นำมาเล่าให้พี่น้องประชาชนว่าถ้ามีใครมาชวนเราลงทุนและให้ผลตอบแทนสูงๆพอถึงเวลาไปฟ้องฉ้อโกงบอกว่าอะไรเนี่ยโอ้ยเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบอ้างไม่ได้นะศาลไม่ฟัง เพราะฉะนั้น นะครับใครเป็นลูกหนี้หรือใครที่ไปหลอกไปลวงเขาเนี่ยอย่าไปหน้าด้านสู้คดีแบบนี้นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับนี่เป็นคำพิพากษาที่น่าสนใจ คำพิพากษาฎีกาที่ 1236/67 ก็นำมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องครับนะครับนะก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับว่ากันไปนะฮะ เอาละครับ นะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อน นะครับนะก็ให้ความรู้กันสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำมากินต่อนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายมีประเด็นคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายต่างๆมีความสงสัยนะครับก็สามารถ inbox มาพูดคุยกันได้วันนี้ก็อาจารย์เดชาก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับจุกรู จุกรู